จริงๆแอบบอกว่าผิวตัวชนอะดีกว่าผิวหน้าเยอะ ไม่ได้มีสปอนจริงๆ แต่จะแอบกระซิบว่าจริงๆแล้วว่าตอนม สี่ ม ห้าที่เราเริ่มดูแลตัวเองอะไม่ได้ดริปวิตามิน เพราะว่าชนเป็นคนที่กลัวเข็มนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของชนอีกแล้วนะจ๊ะ เจอกันมุมเดิมนะคะ วันนี้นะคะชนก็จะมาใน topic การดูแลผิวนั่นเอง
เพราะว่าได้ติดค้างไว้ในคลิปที่แล้วแล้วแล้วจำไม่ได้นะคะเรื่อง
การดูแลในส่วนของผิวตัวนะคะ เพราะว่าเราพูดถึงผิวหน้ามาเยอะแล้ว จริงๆแอบบอกว่าผิวตัวชนอะดีกว่าผิวหน้าเยอะ เพราะว่าหน้ามันเคยเป็นสิวไง แต่ว่าผิวมันแบบเออไม่ได้เคยเป็นอะไรมากมายนะคะ
เกิดว่าตอนเด็กๆ ตั้งแต่จำความได้นะคะ ก็คือประถม อนุบาล ประถม มัธยมต้นเนี่ย
คือชนอะไม่ทาโลชั่นเลย สภาพก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ แบบที่เคยเห็นไป คือดำมาก แล้วก็มันจะมีช่วงหนึ่งที่
ช่วงนั้นครอบครัวก็คือไปทะเลแบบไปภูเก็ตไปกระบี่ก็คือดำน้ำฉ่ำนะคะ
เป็นเด็กอะเนาะ คือเราก็ไม่ได้ทากันแดดอะไรมากมาย ก็คือทาทาไปพ่อให้ทาก็ทา
แบบลวกๆนะคะ แต่ผิวตัวเนี่ยไม่ได้ทาแน่นอน ก็จะเป็นเด็กที่เด็กดำผอมแล้วก็ดำแบบแกลนเลยนะคะ
นั้นที่เริ่มมาทาโลชั่นเริ่มมาดูแลตัวเองก็คือตอนช่วงม สี่ ม ห้า คือช้ามากนะคะ จะแอบกระซิบว่าจริงๆแล้วว่าตอนม สี่ ม ห้า ที่เราเริ่มดูแลตัวเองอะคืออกหักจ้า ผู้ชายปัดซ้ายเรา เราก็เลยต้องอ๋อ ได้สิฉันก็เลยดูแลตัวเองไปเลยนะคะ มาเริ่มดูแลตอนม สี่ ม ห้า อย่างที่บอกนะ คือส่วนมากอะคนจะทักว่าเออผิวตัวดีมากละเอียดแล้วก็เนียน เพราะว่าหนึ่งเลยอะชนอะเป็นคนที่ขนน้อย อันนี้เป็นข้อได้เปรียบว่าทั้งผิวหน้าผิวตัวเวลาเราขนน้อยอะมันก็จะดูผิวเนียนไปโดยปริยายนะ ก็คือสครับช่วยด้วยนะจ๊ะ ป่าเดี๋ยวเราไปเริ่มดูเลยว่าชนใช้อะไรยังไงบ้างตัวแรกนะคะ มาในส่วนของห้องน้ำกันห้องน้ำครีมอาบน้ำชนใช้ปกติเลยใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้
แต่ว่ามันจะมีช่วงที่เราอยากจะขาวเร็วๆอะแล้วชนก็ใช้พวกเบนเนตบ้างนะคะ หรือว่าพวกซิต้าที่
มันเป็นสูตรแบบมะขามอะไรเงี้ย
เคยซื้อมาใช้อยู่ แต่ว่าตอนนี้ก็คือไม่ได้ใช้อะไรเลย ก็ใช้เป็นพวกครีมอาบน้ำทั่วไป
ว่าเราจะมาเน้นที่การสครับกันนะคะ ตัวแรกที่ชนใช้ขาดไม่ได้ก็คือสครับมะขาม ยี่ห้ออะไรก็ได้นะ ชนใช้มาเวียนๆกันมะขามพะเยาอะไรอย่างเงี้ย ที่ดังๆอ่ะคือใช้ได้หมดเลย ชนคิดว่าคล้ายๆกันค่ะ แต่ว่าสูตรของชนก็คือจะใส่มะขามพะเยาแล้วก็อ่าสครับเกลือของน้องโยโกะเป็นสครับเกลือน้ำนมนะคะ ก็คือจะผสมกันเลย แล้วก็สครับแบบวนๆแบบนี้ ก็พอกทิ้งไว้ประมาณ ห้า นาที สิบ นาที แต่อารมณ์นะคะ แล้วแต่ feel แล้วก็ช่วงไหนขยันนะ ก็จะทำสักอาทิตย์ละสองครั้ง แต่พอเราข้ามมา step ในช่วงทำงาน ชนก็จะมีความขี้เกียจมากขึ้น ก็จะเหลือแบบอาทิตย์ละครั้งถึงสองอาทิตย์ครั้งค่ะ อันนี้ก็คือในส่วนของห้องน้ำนะ แล้วก็เพิ่มไปนะคะ ถ้าใครอยากได้ผิวให้มันแบบนุ่มขึ้นอีกก็คือใส่ baby oil ลงไปด้วยนะคะ ก็จะผสมสามอย่างเข้าด้วยกัน แล้วก็สครับตรงที่ด้านๆ พวกข้อศอก พวกเข่าอะไรเงี้ย ก็จะช่วยให้เรียบเนียนขึ้น ต่อมานะคะ เป็นครีมบำรุงผิวก็
คือ ไม่ได้ใช้ครีมอะไรที่มันแปลกแตกต่างอะไรเลยนะคะ
เราก็จะบอกว่าไม่ได้มีสปอนจริงๆแต่นะคะ ก็มีของเขาสองสูตรเลยก็คือวัสลีนนะคะ แต่ว่าตัวที่ใช้มานานจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้มันเป็นเอ่อ ยู วี Extra Brightening อ่ะ แต่ว่านี้มันจะเป็นสูตรใหม่ที่ผสมกูต้า
แล้วก็บางทีก็เปลี่ยนมาใช้ตัวนี้ตัวนี้หอมดี คือชนไม่ได้ fix ว่าโลชั่นจะต้องทำให้ขาวขนาด
นั้นนะ เพราะว่าชนรู้สึกว่าชนไม่ได้อยากขาวแบบโอ้ขาว แต่ว่าชนชอบให้ผิวมันเนียนแล้วก็ใสนะคะ ก็จะมีบำรุงสองคู่นี้ที่โอเค เห็นผลอยู่
แบบผิวมันก็ไม่ได้คล้ำเสียนะคะ ก็คือบำรุงให้ผิวมันชุ่มชื้นนั่นแหละ
แล้วก็ต่อมานะคะ แล้วก็อย่าลืมทากันแดดนะคะ คลิปนี้เหมือนสปอนด้วยวัสลีน เพราะว่าใช้วัสลีนจริงๆ หนึ่งเลย ชนเป็นคนผิวแห้งแล้วชนชอบวัสลีนตรงที่รู้สึกว่าทุกสูตรของเขามันให้ความชุ่มชื้นได้จริงนะคะ ตัวนี้ก็เป็นกันแดดที่ชนใช้เป็นตัวเซรั่มนะคะ เดลี่ตัวนี้ก็คือใช้เพราะว่าเราสครับเราก็เลยต้องใช้กันแดดควบคู่ไปด้วยนะคะ แต่บางวันก็แอบลืมทาแก
จะบอกว่ากันแดดชนก็เพิ่งมาใช้หลังๆนี่เองเพิ่งมาเริ่มใช้เมื่อประมาณต้นปีมั้งคือที่ผ่านมาไม่ค่อยได้ใช้เลยจะเอ่อเน้นแบบใส่เสื้อคลุมเอาแต่ว่าช่วงนี้ก็คือขี้เกียจพกเสื้อคลุมเลยทากันแดดแทนนะคะ
ช่วยได้ค่ะสูตรนี้ไม่เหนียวเหนอะหนะก็ช่วยกันแดดได้ค่อนข้างดีค่ะ ใครที่รู้สึกว่าออกแดดจัดก็อย่าลืมเติมระหว่างวันนะจ๊ะ และต่อมาก็จะเป็นในหมวดของภายในบ้างนะคะ เพราะว่าภายนอกเราก็ดูแลไปประมาณนี้แหละ ก็คือสครับ ทาโลชั่น แล้วก็ทากันแดดนะคะ ครบและสามอย่างนะคะ ต่อมาในส่วนของการกินก็ใช่ค่ะ ตัวนี้ สองตัวเดิม ไม่ได้รับสปอนเซอร์เหมือนเดิมนะคะ ซื้อเองตำเอง ช่วงไหนที่รู้สึกว่าผิวแย่และโทรมและก็จัดไปนะคะ เจ็ดวันคือจัดไปสองตัวนี้นะคะ หนึ่งอาทิตย์ก็จะเริ่มโอเค เห็นผลว่า เออภาพรวมดีขึ้นนะจ๊ะ
อ่ะทั้งหมดนี้ก็คือเป็นสกินแคร์ที่ชนใช้ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายไม่ได้มีอะไรพิสดารเกินไปนะคะเพราะว่าหนึ่งชน
ไม่ได้ดริปวิตามิน เพราะว่าชนเป็นคนที่กลัวเข็มนะคะ แต่ว่าแอบบอกว่าตอนนี้กำลังสนใจที่จะไปฉีดโบท็อกซ์ฉีดฟิลเลอร์นะคะ ก็อยากจะทำคลิปแย่เหมือนกันแกว่าคนที่กลัวเข็มแบบดิฉันจะรอดไหมนะคะ เพราะว่าแค่ดิฉันน่ะไปฉีดสิวดิฉันก็น้ำตาร่วงแล้ว แต่ว่าก็คือใจก็คืออยากสวย
อยากสวยอยากสับนะคะก็เลยว่าเอ้ยอยากจะตัดสินใจไปฉีดโบท็อกซ์ครั้งแรกนะคะใครที่เป็นคนกลัวเข็มเหมือนกันอย่าลืมนะคอนเทนต์นี้ต้องมาแน่นอน
แต่ว่าเดือนไหนเดี๋ยวว่ากันอีกที โอเค นี่ก็คือทั้งหมดนะคะ ในการบำรุงผิวคือ less is more มากนะ จะบอกว่าผิวตัวชนเนี่ยบำรุงแบบไม่ได้บำรุงแบบพิถีพิถันขนาดนั้น แต่ว่าหน้าเนี่ยคือบำรุงแล้วบำรุงอีกนะคะ แต่ว่าผิวตัวก็คือยังขาวกว่าหน้าอยู่
อันนี้ก็งงเหมือนกันนะคะมันอาจจะแข็งแรงด้วยตัวของมันเองนะชนว่าผิวมันสามารถซ่อมแซมด้วยตัวเองได้แต่ว่าเราก็ต้องแบบเออบำรุงมันนิดนึงทากันแดดให้น้องนิดนึงนะคะมันจะได้ไม่คล้ำเสียไปกว่าเดิม
วันนี้ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับคลิปแบบ
มอยจุกจิกนะจ๊ะมาแนะนำอะไรจอยๆกันไป
ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ ติดตามช่องทางอื่นๆของชนด้วยนะคะ ขึ้นไว้ตรงนี้แล้ว แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และก็กดกระดิ่งให้ชนด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะ จ๊ะ
จะแอบบอกว่าเราอยากเริ่มมา vlog บ้างแล้วนะคะ ไปทงไปเที่ยวคาเฟ่คาเฟ่อะไรเงี้ยเผื่อใครสนใจอยากจะดูก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะคะ
วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน